อีสานนะคะพี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่น้องมาใส่ฮิวมิกให้ทุเรียน แต่ว่าจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือมื้อนี้เฮาผสมในส่วนของปุ๋ยยูเรียนำค่ะ พี่น้องสูตร 46-0-0 เนาะยูเรียจักประมาณกำหนึ่งละลายน้ำพร้อมกับฮิวมิกนะคะพี่น้อง
ห่วยไม่ยังล่ะนี่
พร้อมกับฮิวมิกแล้วก็เฮากะลาดบริเวณ รอบๆสุ่งพุ่มของ ทุเรียนนะคะ เขาจะบ่ได้ลาดไก่เนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามันมีปุ๋ยยูเรียนำ อย่าไก่เด้อลูกเด้อ นั่นแหละมื้อนี้เฮามีพนักงาน มาฝึกงาน
พนักงานบ่เต็ม
อยู่สองคนลูกอย่าใกล้เด้อมันมีปุ๋ยยูเรียด้วย
บอก
ต้องฝึกต้องหัดค่ะพี่น้องเพิ่นจะได้เรียนรู้ไปนำเนาะ
บ่ฝึกบ่หา
การเฮ็ดสวนทุเรียนเฮ็ดแนวใด การใส่ปุ๋ยใส่แนวใดพืชจึงจะบ่ตายนี่มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องนี่ เริ่มที่จะปงยอดใหม่แล้วยอดเพิ่นกะเบิ่งติละค่ะ จากอาทิตย์วังหันก็คือ
เห็นแล้วพะสิว่าห้วยตัวกันอยู่บ่นี่
<coughs> ไผ
เกือบไม่ลาทุกคนตัวนี้ฝนบ่ใหญ่จักเทื่อ
ลาดให้คนใหญ่บ่ คนกับอย่างใหญ่คือทุเรียนคือกันก็สิลาดให้คนใหญ่บ่ลาดให้เจ้าของใหญ่บ่
มันเฮ็ดให้คนใหญ่ได้อยู่บ่
ฮะ
ถ้าเฮ็ดได้ก็สิเอาหาทำโหลด
ว้าย เว้าไปทีละแนวบ่แม่น
ให้ยังไงวิว โอ้อยู่ไกล โอ้หมอนี่นี่จากเฮาโอ้ ทำไมฟิวบ่หลายต้นกล้วยอีก เจ้าน่ะล่ะบ่ไปสมจักเทื่อ
เอา
โอ้ยปวดหลังปวดเอวแม่
เดี๋ยวมันถือต้นน้อย อันนี้เด้อ ไปมันสิลวก
ยังเหลือนิดนึง
หืม
ยังเหลืออยู่นิดนึง
หน่อยๆก็พุ่นลูกไปพุ่น เดี๋ยวมันสิบ่ฮู้พุ่นไปเริ่มมาแต่พุ่นไปสมฮะ ไปถือไป หุยเล่